และต้องบอกว่ารูปแบบชีวิตแบบนี้ที่เทสลาประสบความสำเร็จแล้วก็ล้มเหลว ดูเหมือนจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตของเทสลาที่ก็เป็นปัญหากับเทสลามาตลอดชีวิตของเขา เราจะมาดูกันอีกด้านหนึ่งของนิโคลัสเทสลาซึ่งแทบไม่มีใครได้พูดถึงเลย และก่อนนอนเนี่ยเขาก็จะงอนิ้วเท้าของตัวเองข้างละประมาณร้อยครั้ง พอเทสลาเองก็เชื่อว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ช่วยกระตุ้นสมองของเขานั่นเอง ซึ่งไม่ว่าเราจะมองเขาในมุมไหนก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยก็คือนิโคลัสเทสลาคือหนึ่งในนักคิดที่วางรากฐานให้โลกยุคใหม่ เวลาที่เราพูดถึงนิโคลัสเทสลาเรามักจะเห็นภาพอัจฉริยะที่เก่งมากๆในยุคสมัยของเขา ซึ่งเอาจริงๆแล้วผมได้รู้จักกับนิโคลัสเทสลาตอนที่ผมเรียนม.ปลายแล้วล่ะ แน่นอนว่าทุกคนที่เรียนสายวิทย์คณิตมาก็ต้องรู้จักเขาคนนี้แน่นอน ซึ่งฉายาของเขาก็คือบิดาแห่งไฟฟ้ากระแสสลับ โดยในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักประดิษฐ์ทั่วโลก เป็นชื่อที่ถูกเอาไปตั้งอย่างบริษัทเทสลาของอีลอน มัสก์ แต่ทีนี้ถ้าเราเจาะลึกลงไปแล้วเนี่ยในตัวตนของเทสลาจริงๆ เราก็จะเจอกับเทสลาอีกคนหนึ่ง คนที่ความคิดวิ่งเร็วกว่าโลก คนที่เก่งจนในยุคนั้นเนี่ยตามแทบไม่ค่อยทัน และคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับโรคย้ำคิดย้ำทำแบบรุนแรงมากๆ โดยไม่มีการรักษาเลยตลอดชีวิตของเทสลาแล้วสิ่งนี้เองมันก็ส่งผลต่อสุขภาพของเขาในทุกด้าน ตั้งแต่การกิน การนอน ความสัมพันธ์ การทำงาน ไปจนถึงนิสัยของเขาที่คนทั่วไปมองว่ามันเพี้ยน มันประหลาด ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังว่าจริงๆแล้วเทสลาเป็นใคร มีนิสัยแบบไหน และความแปลกเหล่านี้แหละ มันเกี่ยวข้องอย่างไรกับความคิดสร้างสรรค์ของเขา ซึ่งต้องบอกว่ามันได้เปลี่ยนโลกของเรามาจนถึงทุกวันนี้ นิโคลัส เทสลา เกิดเมื่อปีคศ หนึ่งแปดห้าหก ที่หมู่บ้านเล็กๆ อย่างลิกา ซึ่งในขณะนั้นอยู่ภายใต้จักรวรรดิออสเตรียฮังการี ปัจจุบันพื้นที่นี้คือประเทศโครเอเชีย เขาเกิดในครอบครัวชาวเซิร์ฟ และต่อมาก็อพยพไปสร้างชีวิตใหม่ที่อเมริกา จนกลายเป็นชาวเซอร์เบียอเมริกาในที่สุด ตั้งแต่วัยเด็กเทสลาแสดงให้เห็นถึงความอัจฉริยะอย่างชัดเจน เป็นคนที่เรียนรู้ได้รวดเร็ว มีความจำเป็นเลิศ และสามารถอ่านเขียนได้หลายภาษา โดยแหล่งข้อมูลต่างๆ ระบุว่าเขาอะใช้ภาษาได้ราว หกถึงแปด ภาษาเลยทีเดียว ซึ่งจะบอกว่าน่าทึ่งมากๆสำหรับคนในยุคนั้น แต่สิ่งที่ทำให้เทสลาแตกต่างจากเด็กทั่วไปก็คือ เขาไม่ใช่แค่จำเก่ง เขาเป็นเด็กที่ชอบตั้งคำถามกับสิ่งที่เขารู้อยู่ตอนนี้ และก็ไม่ยอมรับคำตอบทั่วไป เพียงเพราะมันเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่ออยู่ ต่อมาช่วงอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ปี เทสลาก็เข้าเรียนด้านวิศวกรรมไฟฟ้าที่ออสเตรีย ที่นั่นเองเขาก็เริ่มที่จะแสดงความเป็นอัจฉริยะของเขาขึ้นมาอย่างชัดเจน โดยได้มีการระบุว่าเทสลาเนี่ยได้มีการโต้แย้งกับอาจารย์ในมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับเครื่องจักรกระแสตรง โดยในมุมของเทสลาก็บอกว่ามอเตอร์ที่ต้องพึ่งพาการแปลงถ่านจะไม่มีวันทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ เพราะว่ามันจะสึกหรอสูญเสียพลังงาน และเป็นจุดอ่อนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และในขณะเดียวกันเนี่ยอาจารย์ก็บอกกับเทสลาว่าสิ่งนี้เนี่ยมันไม่มีทางทำให้มันดีได้ดีกว่านี้หรอก ซึ่งแม้ในตอนนั้นเทสลาเองก็ยังไม่มีคำตอบในเรื่องนี้ แต่แนวคิดนี้เนี่ยก็ได้ฝังอยู่ในสมองของเทสลาและหลายปีต่อมา แนวคิดดังกล่าวของเขาเนี่ยจึงได้พัฒนาเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ ซึ่งกลายมาเป็นหัวใจของระบบไฟฟ้าสมัยใหม่ ซึ่งเทสลาก็รู้ดีว่าเมื่อใช้แรงดันสูง กระแสสลับสามารถส่งพลังงานได้ไกลกว่า มีประสิทธิภาพกว่า และต้นทุนเนี่ยก็ถูกกว่ากระแสตรงอย่างมาก และต่อมาในปีคศ หนึ่งแปดแปดสี่ นิโคลัสเทสลาก็ได้เดินทางมาถึงอเมริกา จุดหมายปลายทางของเขาก็คือเมืองนิวยอร์ก โดยตามบันทึกของเขาเอง เทสลามาถึงอเมริกาด้วยทรัพย์สินเพียงเล็กน้อยเท่านั้น มีเพียงเงินสดเล็กน้อยไม่กี่เศษ พร้อมจดหมายแนะนำตัวถึงโทมัส เอดิสัน บทกวีหนึ่งบท แล้วก็แบบร่างเครื่องจักรในหัวของเขา และงานแรกของเทสลาก็คือที่ Edison Machine Works ต้องบอกว่าที่นั่นเนี่ยเทสลาก็ได้แสดงความสามารถของตัวเองเนี่ยให้เพื่อนร่วมงานได้เห็น ว่าเขาเนี่ยเป็นวิศวกรที่คิดเร็ว และก็มองปัญหาได้ลึกกว่าคนทั่วไป เขาสามารถแก้ปัญหาซับซ้อน จนทำให้เทสลาเนี่ยกลายเป็นที่ยอมรับในหมู่ของเพื่อนร่วมงาน แต่ทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเทสลากับโทมัส เอดิสันกลับเป็นไปในแบบที่ไม่ได้ราบรื่นมากเท่าไหร่ ทั้งสองเนี่ยก็มีความขัดแย้งกันในเรื่องของค่าตอบแทน แล้วก็แนวคิดทางเทคโนโลยีที่ในปัจจุบันเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่านิโคลัสเทสลาก็เน้นแนวคิดไปที่เรื่องของไฟฟ้ากระแสสลับ ส่วนโทมัส เอดิสันก็จะโต้แย้งว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั่นก็คือมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงทำงานได้ดีกว่า และในที่สุดเนี่ยเทสลาก็ได้ตัดสินใจออกจากบริษัทของโทมัส เอดิสัน และต้องบอกว่ารูปแบบชีวิตแบบนี้ที่เทสลาประสบความสำเร็จแล้วก็ล้มเหลว ดูเหมือนจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตของเทสลา พอหลังจากออกจากบริษัทของเอดิสัน เทสลาก็ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดไปกับการพัฒนามอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ และในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งแปดแปดศูนย์ เทสลาก็สามารถที่จะจดสิทธิบัตรระบบไฟฟ้ากระแสสลับได้สำเร็จ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ผลงานของเขาเนี่ยไปดึงดูดความสนใจของคนคนหนึ่งที่ทำให้เทสลาเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น นั่นก็คือจอร์จ เวสติงเฮาส์ที่ก็มองเห็นศักยภาพของนิโคลัสเทสลาและได้ตัดสินใจเชิญชวนเทสลาให้เข้ามาร่วมทำงานกับบริษัทของเขา และบอกกับเทสลาว่าเขาเนี่ยก็สนับสนุนแนวคิดของเขาอย่างจริงจัง และจุดเปลี่ยนสำคัญถัดมาก็คือในปี หนึ่งแปดเก้าสาม ที่งาน World Fair เมืองชิคาโก เทสลาแล้วก็เวสติงเฮาส์เนี่ยก็ได้มีการสาธิตระบบไฟฟ้ากระแสสลับต่อหน้าผู้คนมากมาย เพื่อพิสูจน์ให้โลกได้เห็นว่าระบบไฟฟ้าของเขาเนี่ยมีความปลอดภัยเชื่อถือได้ และเหมาะกับการนำไปใช้ในอนาคต ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ถือเป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ของนิโคลัสเทสลาเลยก็ว่าได้ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของยุคไฟฟ้าสมัยใหม่ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูผลงานเด่นๆของเทสลากันบ้าง ซึ่งต้องบอกว่ามันน่าทึ่งมากๆ ผลงานของเขาเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การพัฒนามอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับแต่เพียงเท่านั้น เทสลายังมีส่วนสำคัญในการวางรากฐานของเทคโนโลยีจำนวนมาก ตั้งแต่ระบบแสงสว่างแบบใช้ไฟแรงสูง การทดลองรังสีเอ็กซเรย์ในยุคแรกๆ ไปจนถึงแนวคิดเรื่องของการสื่อสารไร้สาย ซึ่งต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันของเราไปแล้วนั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเราพูดถึงวิทยุ หลายคนก็อาจจะนึกถึงชื่อของมาโคนีในฐานะผู้ที่ส่งสัญญาณข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้เป็นครั้งแรก แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ก็คือเทคโนโลยีสำคัญหลายส่วนที่มาโคนีใช้ก็ได้อาศัยแนวคิดแล้วก็สิทธิบัตรของเทสลาที่จดเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่งในปี หนึ่ง เก้าสี่สาม ปีเดียวกันกับที่เทสลาได้เสียชีวิตลง ศาลสูงสุดของอเมริกาก็ได้มีการตัดสินว่าสิทธิบัตรหลักด้านเทคโนโลยีวิทยุของเทสลามีผลก่อนมาโคนีซึ่งก็น่าเสียดายเหมือนกันว่าการตัดสินดังกล่าวเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้ว นอกจากนี้แล้วเนี่ยแนวคิดของเทสลายังล้ำหน้ากว่ายุคสมัยของเขาอย่างมาก ตั้งแต่การควบคุมอุปกรณ์จากระยะไกล ซึ่งก็เป็นรากฐานของหุ่นยนต์แล้วก็โดรนในปัจจุบัน ไปจนถึงแนวคิดด้านคลื่นพลังงาน การตรวจจับวัตถุและเทคโนโลยีที่ภายหลังก็ถูกพัฒนาไปสู่เรดาร์และระบบสื่อสารสมัยใหม่ เมื่อเทสลาได้เสียชีวิตลงในปี หนึ่งเก้าสี่สาม เอกสารแล้วก็งานวิจัยของเขาเนี่ยถูกหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐเข้าตรวจสอบ เนื่องจากเขาก็ได้มีการอ้างว่ามีความกังวลด้านความมั่นคง แม้ภายหลังเอกสารส่วนใหญ่ก็ได้มีการถูกส่งไปยังครอบครัวของเทสลา แต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้หลายคนได้มีการตั้งคำถามว่าเทสลาเองอาจจะมีแนวคิดหรือโครงการที่ล้ำหน้าจนในโลกในยุคนั้นเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะเข้าใจมันหรือเปล่า ซึ่งไม่ว่าเราจะมองเขาในมุมไหนก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยก็คือนิโคลัสเทสลาคือหนึ่งในนักคิดที่วางรากฐานให้โลกยุคใหม่ทั้งในสิ่งที่เราใช้ทุกวัน และในสิ่งที่โลกเองก็เพิ่งเริ่มที่จะเข้าใจในวันนี้ ทีนี้ครับเข้ามาสู่ไฮไลท์หลักของคลิปนี้แล้วครับทุกคนเราจะมาดูกันอีกด้านหนึ่งของนิโคลัสเทสลาซึ่งแทบไม่มีใครได้พูดถึงเลยในสมัยที่ผมได้เรียนอยู่ซึ่งสิ่งต่อไปนี้แหละผมเองก็เพิ่งได้มารู้เหมือนกันก็ตอนโตนี่แหละนั่นก็คือการใช้ชีวิตอยู่กับโรคย้ำคิดย้ำทำที่ก็เป็นปัญหากับเทสลามาตลอดชีวิตของเขาต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในยุคของเทสลาเนี่ยก็ยังไม่มีคำว่า OCD หรือโรคย้ำคิดย้ำทำอย่างเป็นทางการขึ้นมาดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่สามารถบอกได้เลยว่าเขาเนี่ยได้รับการตรวจโรคดังกล่าวเนี่ยหรือไม่แต่ถ้ามองด้วยเกณฑ์ในยุคสมัยใหม่ต้องบอกว่าพฤติกรรมของเทสลานั้นก็เข้าข่ายโรคย้ำคิดย้ำทำอย่างชัดเจนและมันก็ไม่ได้เริ่มตอนที่เทสลาเนี่ยแก่แล้วมันก็มีมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆตามอายุของเขาโดยสิ่งที่คนพูดถึงมากที่สุดเกี่ยวกับโรคย้ำคิดย้ำทำของเทสลาก็คือการหมกมุ่นอยู่กับตัวเลขสามซึ่งเทสลาเนี่ยก็ได้มีการจัดรูปแบบกิจวัตรประจำวันต่างๆให้มีความสัมพันธ์กับเลขสามก่อนที่จะเดินเข้าตึกเขาก็จะมักเดินวนรอบตึกสามรอบและถ้ายังรู้สึกไม่พอใจเขาก็จะไม่ยอมเข้าตึกเด็ดขาดโดยก็ได้มีการระบุไว้ว่าเวลาที่เขาจะออกจากตึกเนี่ยเขาก็จะเลือกที่จะเลี้ยวไปในทิศทางเดิมซ้ำๆเดินวนรอบบล็อกจนกว่าจะรู้สึกว่าสมองของเขาเนี่ยได้เป็นอิสระแล้วโดยคำว่าอิสระของเทสลาเองเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหมายความว่าอะไรซึ่งบางทีก็อาจจะหมายถึงความกังวลที่มีอยู่ในหัวสมองของเขาเนี่ยมันได้ลบหายไปแล้วน่าจะหมายถึงคำว่าอิสระของเทสลาก็ได้ซึ่งพอผมได้อ่านถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมก็รู้สึกเข้าใจเทสลาเหมือนกันนะครับเพราะว่าในมุมส่วนตัวของผมละกันก็คือผมเนี่ยเคยเป็นคนที่คล้ายๆกับเทสลาเองละกันก็คือผมอาจจะยึดเลขสามเหมือนกับเทสลาเลยแหละเป็นหลักในการทำอะไรต่างๆซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็เกิดในช่วงที่ผมอยู่ช่วงวัยประถมก็อายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีปะไม่แน่ใจก็คือมันจะมีครั้งหนึ่งที่ผมจำได้ก็คือตอนที่ไป ว่ายน้ำในสระและเวลาทุกครั้งที่ผมจะต้องดำน้ำอ่ะผมจะต้องดำให้ครบสามรอบก็คือผมก็จะดำลงไปหนึ่งรอบขึ้นมาสอง สามก็คือต้องให้ครบสามรอบจนกว่าผมจะพอใจซึ่งคำว่าอิสระของเทสลาที่เราได้มีการพูดถึงไปเมื่อกี้เนี่ยผมก็เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นความสบายใจที่เราได้ทำครบจำนวนที่เราได้มีการกำหนดไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยพอขึ้นมัธยมความรู้สึกหรือว่าที่เขาเรียกว่าโรคย้ำคิดย้ำทำตรงนี้เนี่ยมันก็หายไปเองก็ถือว่าดีมากๆถ้าสมมติว่าผมยังใช้ชีวิตแบบว่ายึดเลขสามจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องให้มันครบสามรอบนี่ก็คิดย้อนกลับไปแล้วก็รู้สึกว่าเออทำไปทำไมวะ <laughs> ก็คงจะเหนื่อยน่าดูถ้าสมมติว่าผมก็ยังเป็นอยู่ซึ่งถ้าใครมีลักษณะแบบนี้หรือว่าคนรอบตัวก็ตามเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับทีนี้กลับมาที่เทสลากันบ้างนอกจากนี้เรื่องของโรงแรมห้องพักของเทสลาเนี่ยก็หนีไม่พ้นเลขสามเช่นเดียวกันโดยในช่วงสิบปีสุดท้ายของชีวิตเทสลาก็ได้อาศัยอยู่ที่โรงแรมนิวยอร์กโดยห้องพักของเขาเนี่ยก็ได้มีการระบุว่ามันคือตัวเลขสามสามสองเจ็ดอยู่บนชั้นสามสิบสามโอ้โหนึกว่าตีเลขไปซื้อลอตเตอรี่โดยนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญโดยเทสลาเองก็ตั้งใจที่จะเลือกหมายเลขที่หารด้วยสามลงตัวเท่านั้นซึ่งสำหรับคนทั่วไปนี่อาจจะฟังเป็นเรื่องเล็กแต่สำหรับเทสลาเองนี่แหละมันคือเงื่อนไขของความสบายใจที่ผมได้เล่าให้ทุกคนฟังไปก่อนหน้านี้ถ้าตัวเลขไม่ถูกต้องสมองของเขามันก็จะไม่ยอมพักมันก็จะคิดวนวนวนอยู่เรื่องนี้แหละทีนี้เทสลาเขาก็มีตารางชีวิตที่ตายตัวเขาทำงานตั้งแต่เช้าไปจนค่ำและจะกินอาหารมื้อหลักที่ตรงเวลานั่นก็คือสองทุ่มกับอีกสิบนาทีแทบไม่มีการคลาดเคลื่อนเลยและหลังจากที่เขากินอาหารเสร็จเนี่ยเขาก็จะกลับไปทำงานต่อบางคืนก็ทำงานจนถึงตีสองตีสามเลยทีเดียวนอกจากนี้เองเทสลาก็เดินเยอะมากๆเขาก็ได้มีการเดินหลายไมล์เป็นประจำและก่อนนอนเนี่ยเขาก็จะงอนิ้วเท้าของตัวเองข้างละประมาณร้อยครั้งพอเทสลาเองก็เชื่อว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ช่วยกระตุ้นสมองของเขานั่นเองยังไม่หมดนะครับทุกคนนอกจากนี้แล้วเนี่ยเทสลาเองก็ยังเป็นคนที่กลัวเชื้อโรคอย่างรุนแรงโดยก็ได้มีการระบุไปว่าเขาเองก็ไม่ชอบที่จะจับมือกับคนอื่นไม่ชอบการสัมผัสร่างกายแล้วก็รังเกียจเส้นผมของคนอื่นมากๆและก็ก่อนกินอาหารเขาก็ได้มีการทำความสะอาดช้อนส้อมจานทุกชิ้นอย่างละเอียดและใช้ผ้าเช็ดปากหลายผืนในแต่ละมื้อหรือแม้แต่ที่เขากินอาหารอยู่แล้วเนี่ยเขาก็มักจะคำนวณปริมาณหรือน้ำหนักของอาหารก่อนกินและนับจำนวนการเคี้ยวในใจซึ่งเทสลาก็ได้บอกว่าถ้าเขาไม่ได้ทำแบบนี้แล้วเนี่ยเขาจะรับรสอาหารไม่ได้ก็น่าสนใจดีทุกคนลองได้นะครับนอกจากนี้เองถ้าเราพูดถึงในด้านของความรักกันบ้างอ่าหลายคนอาจจะคิดว่านักวิทยาศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จมีเงินทองเรื่องของความรักเนี่ยต้องดีแน่นอนแต่ไม่เลยครับชื่อของนิโคลัสเทสลาแทบไม่เคยอยู่ในประโยคของคำว่าความรักเลยเขาก็ไม่เคยแต่งงานไม่มีครอบครัวและก็ใช้ชีวิตเกือบทั้งชีวิตของเขาเนี่ยอยู่กับการทดลองเครื่องจักรแล้วก็ความคิดในหัวของเขาเอ้ยผมลืมเล่าไปเรื่องหนึ่งก็คือความคิดของนิโคลัสเทสลาที่ต้องบอกว่าอัจฉริยะมากๆสมองของเทสลาเนี่ยสามารถที่จะคิดออกมาเป็นรูปแบบสามมิติโดยที่ไม่จำเป็นต้องวาดอะไรลงไปในกระดาษเลยนั่นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับของเทสลาที่เขาก็ได้มีการคิดออกมาสามมิติในหัวของเขาแล้วก็สร้างแบบแปลนอะไรต่างๆขึ้นมาต้องบอกว่าเฮ้ยผมฟังครั้งแรกแล้วเนี่ยมันสุดยอดปะ สุดยอดนะทุกคนก็คือแบบเป็นคนที่จินตนาการอ่ะคือทำได้ไงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้กลับมาในด้านของความรักโดยเทสลาก็เชื่อว่าความรักเนี่ยมันจะดึงพลังงานสมองเหล่านี้เนี่ยของเขาออกไปเขาก็จึงเลือกทุ่มเททั้งชีวิตของเขาเนี่ยให้กับในเรื่องของวิทยาศาสตร์แทนแต่ทีนี้มันก็มีพรหมลิขิตอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นมาให้เทสลาเนี่ยได้หลงรักและทำให้เทสลาเนี่ยได้มีการยอมเปิดใจกับสิ่งนี้และสิ่งนี้เองมันก็ไม่ใช่มนุษย์ครับทุกคนมันคือนกพิราบโดยในช่วงที่เทสลาได้อาศัยอยู่ที่โรงแรมที่นิวยอร์กเขามักจะเดินออกไปให้อาหารนกพิราบทุกวันและในบรรดานกพิราบทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เทสลาเนี่ยก็ชื่นชอบมากๆเทสลาก็เรียกมันว่านกพิราบสีขาวซึ่งความผูกพันระหว่างเทสลากับนกพิราบสีขาวตัวนี้เนี่ยก็เป็นไปอย่างด้วยดีถึงขั้นที่เขาก็ดูแลเมื่อนกพิราบตัวนี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บแล้วก็พามันมารักษาที่ห้องของเขาเองหรือแม้ว่าเทสลาจะไปที่ไหนนกพิราบตัวนี้เนี่ยมันก็จะตามเทสลาไปในทุกที่เอ๊ะมันก็แปลกเหมือนกันนะที่เทสลาเนี่ยเป็นคนที่กลัวในเรื่องของเชื้อโรคมากๆแต่กลับมาหลงใหลนกพิราบที่ก็ถือว่าเป็นตัวพาหะนำโรคอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้แหมเอาใจยากจริงๆคนคนนี้เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของนิโคลัสเทสลาต้องบอกว่าผมหาข้อมูลได้สนุกมากๆเพราะว่าเทสลาเนี่ยผมได้ยินมานานมากๆแล้วตั้งแต่สมัยผมเรียนมาละแต่พอได้มารู้ว่านิสัยของเขาอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็เอ้ยมันก็แบบเออมันก็เหมือนกูดีนี่หว่าและในปัจจุบันเราก็เห็นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็ส่งผลมาในชีวิตประจำวันของเรามากๆไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าที่เราใช้การสื่อสารไร้สายเอ็กซเรย์ต่างๆหรือแม้แต่ชื่อของเขาที่ถูกเอาไปตั้งเป็นบริษัทสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างรายการประสุขศาสตร์ขอจบเพียงเท่านี้แล้วก็เจอกันใน อี พี หน้านะครับในวันนี้ก็สวัสดีครับ